โอ้โหรู้สึกตึงเปี้ยจริงเอาครับ
เอ้ย เย้ ตรงไหนตึงอะพี่
ตึงไปหมดเลยฮะ
หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการ Paparazzi on ทีวี
ปาปารัสซี่ on ทีวี
by Gossip Star
by Gossip Star
Paparazzi
โอ้
Paparazzi
เย้
เมื่อพบเป้าหมายเมื่อเจอเป้าหมายเมื่อเห็นเป้าหมาย
ตั้ง
ลืมถ่าย
เออยา
ต้องอย่านี่มาต้องเลยล่ะ อย่าลืมถ่ายโอ้โหปาปารัสซี่ของเราเลย
อ๋อเออถูก
ลืมถ่ายไปหลายคนเหมือนกันนะฮะ
นั่นถูกค่ะ
มัวแต่เพลิดเพลินอยู่กับสิ่งที่เห็นข้างหน้า
ถูกต้องเพราะบางครั้งสิ่งที่เรามองดูอยู่คุณผู้ชมอาจจะอยากดูกับเราด้วยจริงไม่จริง
จริงครับผมอย่างเช่นเราเป็นต้นนะฮะเมื่อพบเห็นนะครับซุปตาอย่างที่คุณต้องการหรือพบเห็นภาพบางอย่าง
แน่นอนค่ะ แน่นอน
เอ้ยเดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวก็ถ่ายก็ได้ภาพนั้นไม่สามารถที่จะกลับมาได้แล้ว
แน่นอนค่ะแล้วก็วันนี้เราสองคนนะคะมีสาระแล้วก็คลิปเด็ดๆมาฝากคุณผู้ชมมากมายคลิปแรกวันนี้มีอะไรคะพี่ต๊อกขา
ครับ แทบจะล็อกทีวีกันเลยดีกว่า
ทำไมอ่ะ
เพราะว่า เดี๋ยวเขาเปลี่ยนช่องอะ
อ๋อเหรอถูกต้อง
เดี๋ยวเขาเปลี่ยนช่องคลิปแรกวันนี้นะครับไปดู
ค่ะ
Paparazzi ที่ต่างประเทศนะครับ
ทำไมอ่ะ
โดนเตะไข่ครับผมอ้าว
ไข่แตกออกมาเป็นสองฟองเลยไหม
ไม่แน่ใจต้องไปดูนะครับว่าแตกไม่แตกแตกไม่แตกดูกันเลยครับ
เอ อ ถูกต้องค่ะ Lindsay Bodyguard kick photographer in the balls นะคะ
เฮ้ยเสียง เสียงดังไปวะเนี่ย นี่เสียงดังไปถึงชั้นล่างแล้วมั้ยเนี่ย
ก็คุณลินเซ่อานเขาก็มี bodyguard นั่นเองนะคะ
อืม
คล้ายๆเป็น bodysuit ไม่เกี่ยว
อ๋อนี่กำลังจะขึ้นไปที่ตึกหรือที่ไหนสักแห่งหนึ่งแล้วก็
ถูกต้อง
แต่ต้องการความเป็นส่วนตัว
เฮ้ยลินซี่เขาต้องการความเป็นส่วนตัวมากดูเขาปิดหน้าหนูว่าเขาไม่ได้ makeup อ่ะคือสาวคนนี้ถ้าไม่ได้
เออ
makeup นางจะหน้าเหี่ยวเวอร์
น่าเหี่ยวเวอร์เลยนะ
<laughs> คือนี่สัมผัสมาจากสถานการณ์ตัวเองนะคะคือถ้าไม่แต่งหน้าก็เหี่ยวเหมือนกันนะ
แม่ แบบนี้น่าจะมาสปาบ้านเราบ้าง
ถูกหุ้ยแต่ว่า Paparazzi ไม่ได้มีคนเดียวนะ เยอะมากอ่ะ
นี่ใน อเมริกานะฮะ
เฮ้ยหนูว่าเขาต้องโดนข้อหาหรืออะไรสักอย่างเพราะว่าตอนนี้คุณเลนเซ่มีคดีความหลายอย่างมากนี่เขาบอกว่า
นี่
guys bodyguard is that my way gonna be อะไรนะอ่านไม่ทัน gonna be push
นี่คือทำหน้าที่อยู่นะบอดี้การ์ดคนนี้
ถูกค่ะ ถูกค่ะ
อาชีพในประเทศที่เจริญแล้วบอดี้การ์ดนี่เป็นอาชีพที่
โอ้หากินได้เงินดีมาวาก
หากันได้ยินกันดี แล้วก
นั่นเองแล้วต็อนนี้คุณลินซี่เดินมาแล้ว นางเดินออกมาเขาบอก
กาย
hurry up เมื่อกี้บอกเดินเดินให้ว่องนะคะ
แล้วหลาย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 บอดี้การ์ดก็กลายมาเป็น
หุยเป็นเซเลบนะ
สามสามีไปเลย
อู้ถูกถูกตรงนี้จริงจริงๆบางคนเป็นเซเลบด้วย
อืม
นั่นไงนั่นไงไหนไหนไหนโอ
ปัง
้
นี่
เธอไม่หนีใช่ไหม ฉันจะเตะไปที่บอลเธอ
โอ้โห
โอ้โห
อย่างนี้เมื่อกี้เมื่อกี้เป็นไงฮะบอลเด้งดีดีดีเด้งเด้งดีดีดี
คือภาพ นี่
เด้งเด้งเด้งพอเตะแล้ว
เด้งดึงอะเด้งดึง
ยังดีนะฮะที่ใส่รองเท้าผ้าใบมา ถ้าเป็นรองเท้าหนังหัวเหล็กเนี่ย
เออ ตายตายตายดีนะไม่เป็นรอดอเหมือนเราเนาะบ้านจะต้องมีหัวเหล็กเออแน่นอนอะ
อันตราย ต้องเป็นหัวเหล็กฮะคนทำงานในพื้นที่ที่เขาเรียกว่า
ใช่ค่ะ
ลื่นของน้ำมันโรงงาน
ถูกต้อง
มันจะเป็นนะหัวเหล็กเนี่ย
จริงเหรอ จริงไม่รู้ไม่มีความรู้นะเนี่ยเอาเป็นว่าคลิปลากมันขนาดนี้พี่ต๊อกขา
ครับผม
ช่วงหน้าปิ่นเกล้ามีคลิปเด็ดๆอีกหลายคนรออยู่แน่นอนเป็นยังไงติดตามช่วงหน้ากับรายการ Paparazzi on ทีวี
Paparazzi on ที วี
by Gossip Star ค่ะ
สักครู่เดียวครับ
กลับมาอยู่ในช่วงสองค่ะ
กลับเข้ามาครับ โอ้โหเกือบไม่ทัน
โอ้โห
สำหรับคลิปแรกของเราวันนี้ฮะ
อะไร ทำไมคะพี่
ฮะเริ่มเลยดีกว่า
มีอะไร เอาเริ่มเลยเริ่ม
คลิปนี้ครับเป็นหนุ่มชื่ออะไรรู้ไหมฮะ
ร้อน
หนุ่มรอนครับผม
ถูก
ไม่ใช่มาเรียบๆนะฮะเป็นรอนๆเลยนะครับ
ถูกต้อง
หนุ่มรอนเอฟของเรานั้นไปเดินที่
ห้างแห่งหนึ่
ห้างสรรพ สินค้าแห่งหนึ่งนะครับบังเอิญเราไปพบเข้า
งเพราะหลายๆเออใช่
นึกว่ากระเทยฮะ
อุ้ยตาย
ไม่ใช่ครับผมไปเดินกับผู้หญิงคนหนึ่ง
พี่
ถ้าเป็นกระเทยเราจะไม่
พี่พูดประเด็นกระเทยมานี่มันดีมาก
ไม่มาเจาะนะ
เพราะว่าคุณรอนเนี่ยถือว่าเป็นหนุ่มคนหนึ่งที่ตกไปประเด็นว่า
เป็น เป็นกระทิงคนหนึ่ง
จะเป็นอ้อมเดอ จะเป็นเกย์แกล้งกระทิงหรือว่ากระสู้อะไร
<laughs>
something หรือเปล่า แต่ด้านเรามีคลิปค่ะว่าเขาไปเดินกับผู้หญิงนางหนึ่ง
แล้วผู้หญิงนางนี้นี่รู้จักไหมครับ
ไม่รู้ว่าเป็นยังไง ไม่รู้จัก
ไม่ใช่คนในวงการบันเทิงแน่
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นมันต้องมีที่มาที่ไปว่าการที่ เซเลบอ่ะต้องเรียกว่าเซเลบได้แล้วก็เป็นดาราคนหนึ่งที่มีผลงานมากมายเนี่ยไปเดินกับสาวคนนั้นมันต้องมี something wrong เพราะการจะเดินกับคนคนหนึ่งต้องมีคนเห็นเยอะ
โอ้โห
แล้วตอนนี้มีผลงานเยอะมากจะเป็นยังไงไปชมคลิปกันเลยดีกว่าค่ะ
โอ้โห ไปดูกันเลยครับผมเดี๋ยวจะคิดมากไปกว่าที่ปิ่นเกล้าพูดนะฮะ
ถูกค่ะอมได้และหนุ่มรอนคือเสื้อสีฟ้าของเรานะคะ
สีคว้านะฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหรอนนี่
เฮ้ยดูดูเบิกขึ้นนะคะ
ตัวใหญ่นะ
ตูดงอนเชียวแต่แต่ผู้หญิงคนข้างๆหนูขอตัดสินใจตอนนี้เลยว่าไม่ใช่
อ้าว ผู้หญิงคนข้างๆนี่น่า
พอดูรูปร่างสมส่วนจุงเบย
แล้วผู้หญิงคนข้างๆนี่ถนอมตัวเกิน
เออ
นะฮะเดินย่องแบบนี้
ดูเหมือนเหมือนเป็นเพื่อนสาวปรึกษาเรื่องว่าเออจะไปซื้อผ้าขาวม้าเตรียมตัวนะคะรดน้ำคุณพ่อคุณแม่ในวันสงกรานต์ยังไงมากกว่า
และนี่ทุกครั้งไปนะฮะ
นะคะ
ทีมงานเราก็
นะคะ
ติดตามมาแล้วนี่ใส่กระจับเรียบร้อยนะฮะหลังจากดูคลิปของเราเมื่อกี้
ถูกถูก ใช่ค่ะถ้าไม่ใส่กระจับค่ะ ก็จะไม่ได้จับนะคะ
กระจก ก็จะเป็นกระจกครับผม
ถูกค่ะจะเป็นกระจกนะคะก็ไข่จะแบ่งเป็นสองฟองวางอยู่บนโต๊ะเลยทีเดียว
เอาแล้วครับตอนนี้ เดินไปที่ลานจอดรถแล้วนะฮะแล้วตัดเข้ามาอีกด้านหนึ่ง
เดินขึ้นรถ เริ่มมาตอนแรกเหมือนเดิม
เริ่มมามาตอนแรกเหมือนเดิม
นี่ไงเฮ้ยแต่แต่พี่
ไม่ใช่นะเขาลืมของ
อมยอ
แล้วย้อนกลับมาย้อนกลับมาฮะ
แน่นอน แล้วทำอิริยาบถทุกอย่างให้มันเหมือนเดิมค่ะ
ครับผม
แค่นั้นเองนะคะเขาเราไม่ได้ถ่ายใหม่เราไม่ได้ repeat tape ใดๆทั้งสิ้น
เขา continue ฮะ
ใช่เขาเขาเรียกว่าเขาลืมของนาบอกนะจุดนี้แหละ
นี่ก็ไปที่ร้านผู้ชายในส่วนมากจะชอบไปที่แถวแถวอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์
ค่ะ แน่นอน
เพราะอะไรฮะ
ดูอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรที่มันสั่นได้ดิ้นได้นะคะเพราะว่ามือถือบางครั้งอย่างนี้มันสั่นเวลาทำงานเป็นเซเลบไง
โอ้โห โอ้ยตกใจตกใจ
เปิดเสียงโอ้ ใช่โอ้พี่โห
มือถือสั่นเดี๋ยว
พี่ไปไปที่ซุ้มเดียวกันกับ
นะปิดก่อน
พี่รอนหรือเปล่าคะเนี่ยซื้อรุ่นแรงเลยเนี่ย
รุนแรงเลยแบบสั่นพิเศษเพราะว่าพี่เนี่ยบางทีทำงานต้องปิดเสียง
อืมอืม แน่นอน
สั่นนี่ขนาดแบบว่าบ้านชั้นสองนี่สะเทือนฮะ
ป่ะ ซื้อที่ไหนเนี่ยพี่
รุ่นนี้พอหมดไปแล้ว
โอ้ limited อีก
limited เพราะว่าซื้อมาแล้วต้องทำจมน้ำไปก่อนก่อน
ช่องเนี้ย อ่ะสรุปเป็นว่า
สรุปเป็นว่า
คุณรอนเนี่ยตอนนี้มีผลงานมากมายไก่กอช่องสามช่องห้า
มีทั้งช่องสาม ช่องห้าช่องเจ็ด
ตอนนี้รวมละครแล้วประมาณมีสี่เรื่องอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ยกะกินกันแบบโอ้นักร้องนักร้องไม่เอาแล้ว
เพราะหน้าตาน้องเขาเนี่ยมีเอกลักษณ์
ยังไงพี่
มี character
โอ้ยเดี๋ยวนี้จมูกได้ข่าวว่าสูงเนินเหมือนแบบ
ฮะ
เขาเอเวอเรสต์เลยนะ
เมื่อก่อนเคยขี่มอเตอร์ไซค์ทางเรียบ
ฮะ
เดี๋ยวนี้มันต้องมีการแบบ
อ๋อคือเนินมาก
X X หน่อย
เออก็ ขอ
X X เขาเรียก X Sport
เออ เอา export
เขาเรียก X อะไรนะ
ฮะ extreme นะได้ข่าว
เอา Extreme ก็ต้องเหินเนินกันมั่งให้มันชันขึ้นให้มันชันขึ้น
<laughs> พี่พี่จะเอาสปอร์ต <laughs> อ๋อ ฟังได้จุดดีก็ขอให้คุณรอนมีงานเยอะๆแล้วกันนะคะแล้วก็สาวคนที่ว่าเนี่ยอย่าเพิ่งคบกันเลยดูรูปออกมาจะดูไม่สมส่วนนะ
ครับผม มันไม่แน่นะ
มันไม่แน่ใช่ไหม
อืม
ไม่รู้อ่ะ
เมื่ออยู่ในที่ที่ที่สองคนนั้นเขา
ค่ะ หลับตา
open your heart
พี่งั้นไปสวนรถไฟเลยดีกว่าถ้าพี่ชอบ open air อย่างเงี้ย
open open heart ออกมาเนี่ยอาจจะคลิกกันก็ได้
เอ อถูกค่ะ อาจจะมีการร้องเพลงร่วมกัน
แต่ดูแล้วไม่น่าจะใช่ดูแล้วไม่น่าใช่
เอ้ยหรือว่าเขาปรึกษากันเรื่องเขาจะ featuring เพลงใหม่กัน
มีสิทธิ์นะ
ใครก็ไม่แน่ต้องติดตามนะคะว่าจะมีผลงานเพลงแล้วก็ละครมาให้เราได้ดูกันอีกหรือเปล่ากับหนุ่มรอน เอ เอฟ เพราะเราอยู่ในบ้านโอ้อะไรพี่
กำลังจะเข้าเลย
อะไรไง
รออยู่
รอน
แล้วหนุ่มรอน เอ เอฟ
หนุ่มรอน เอ เอฟ
ปั๊บปั๊บพามพามแล้วคลิปที่สองของเราในวันนี้เป็นคลิปของใครครับผมนะเอลวิสนิดหน่อยเดี๋ยวทีมงานใส่ซาวเอา
ปวด ปวด ปวด
ปั๊บปั๊บพามพามแล้วคลิปที่สองของเราเป็นใครฮะ
คลิปที่สองนะครับเปิดไม่เจอเลยตรงนี้แหละนะ
เป็นนี่ป๊อปออริยอ
ป๊อปออริยอเราจะไม่แก้กันด้วยนะคะโอเคป๊อปอาริยอคือคุณป๊อปเนี่ยต้องขอบอกว่าเป็นสาวฮอตในช่วงเนอ
ป๊อปอาริยาครับผมป๊อปอาริยา คุณป๊อป สมัยก่อนนี่เคยเป็น
แฟน
ไม่ใช่ทำหน้าที่เป็นทหารบกครับผมเป็นครูนะฮะ
อ๋อ หนูก็ไม่รู้พี่จะมุ่งไปจุดประสงค์ไหน
หลังจากนั้นลาลาออกลาออก
ลาออกถือว่าเป็นสาวคนหนึ่ง
เพื่อที่จะพูดถึงว่าเวลาเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยเป็นข้าราชการหรือทหารตำรวจค่อนข้างยาก
อ๋อเหรอ
เราต้อง fix วัน
อืม
สมมุติว่าคุณไปนิวยอร์ก
เอายะ
คุณอยากจะต่อไปนิวเจอร์ซีย์ต่อ
อ่าฮะ
แล้วต้องการที่ไปชิคาโก
ยะ
คุณไปไม่ได้
ทำไมอ่ะ
คุณต้องทำรายงานล่วงหน้าเป็นเดือน
โอ้ ยุ่งยากสงสารป๊อปอารยา
ยุ่งยาก ใช่
ตอนนี้ป๊อปก็เลยเปลี่ยนมาเล่นโยคะแทนนั่นเองนะคะแล้วไม่ใช่แค่นี้
โยคะ โยคะนี่เล่นที่หน้าด้วยด้วยนะ
ทำไมอะคะ
เหมือนปิ่นเกล้านะฮะเล่นบ่อยฮะเมื่อก่อนไม่มีรักยิ้มเดี๋ยวนี้พอเล่นบ่อยๆเป็นไงฮะ
ทำไม ยิ้มมายาวอย่างนี้นะคะ
เขาเรียกโยคะใบหน้าทำไง
ฮะ หนูว่าพี่ต๊อกเล่นบ่อยนะ
หืม
ดูเล่นบ่อยดูหน้าตึงเปรี้ยเลยเสียระเบิด
เสียเบิร์ดนะจริงๆแล้วมัน
บางครั้งเวลาเล่นโยคะก็ต้องไปที่คลินิกด้วยนะคะเจอคงเจอเข็มพากันลงพากันเล่นตึงเปี้ยเลย
ครับ โอ้โห นั่นมันนั่นมันเป็นอะไรนะโยคีโยนั่นยันฮีมั้งฮะ
อ๋อโยคีเพย์บอยอ๋อยันกันหลายทีเลยค่ะกันเดียวนะคะอ่ะไปที่คุณป๊อกต่อ
ครับผม
คลิปนี้เราเจอเขานะคะกับสุภาพบุรุษที่หลายๆคนบอกว่าเป็นแฟนแต่ไม่ค่อยเห็นหน้าเห็นตาเลยแต่หน้าตาหล่อ
He is the doctor
จุก
เขาเป็น
หมอ
หมอเมื่อก่อนเป็นหมอธรรมดา
ถูกค่ะ
เดี๋ยวนี้เป็นหมอเกี่ยวกับ
คะ
อย่าไปบีบสิวอย่าไปกดสิวสิวหัวช้างไปหาหมอสิวก่อนที่จะหน้ามดเหนื่อยเขาเปิดออฟฟิศครับให้เขาเปิดคลินิกนี้ครับผม
ครับผม
คู่กับคุณป๊อปน่ะไปเป็นพรีเซนเตอร์ด้วย
ครับวันนี้เป็นวันของพี่ต๊อกจริงๆเราไปดูคลิปเขาก็เลยดีกว่าค่ะ
ไปดูเลย หน้ามดเหนื่อยมีเพลงนี้นะ
อ๋อใช่
อย่าไปบีบสิวแต่ถ้ากดสิว
เนี่ยกดขึ้น
โอ้โหก็คนอากาศร้อนแบบนี้
คุณป๊อปคือสาวผมสั้นเสื้อสีขาว
ไปยืนหน้าสตาร์บัค
แอบรัดเปียบริเวณหลังอย่าบอกว่าคนนั้นคือหมอ
ออกคนนั้นไม่ใช่ครับเป็นคนไข้ครับที่จะมาผ่าตัดกราม
อ๋อ
คนนั้นเป็นคนไข้
พี่ต๊อกค่ะเวลาพูดกรามเนี่ยต้องออกเรือชัดๆนะคะ
ออกกรามฮะ
ถูกต้องค่ะ
อ๋อ
ผ่าตัดกรามออกไปปุ๊บเหลือแต่กราม
จริงๆคนที่จะมาผ่าผ่าแหลกผ่าแหกผ่าเหอะ
ไอ้ คุณหมอคุณหมอเอ่อเกิดอารมณ์ธรรมชาติขึ้นแค่จะแหมกโชว์เราเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ครับอยู่ใกล้ป๊อปมากหอมนะ
ถูก
รีบแคะก่อนเดี๋ยวเลือดกำเดามาออก
ค่ะ อืมอ่ะถือว่าคบกันมาสักพักหนึ่งแหละแต่ว่าหลายๆคนก็ออกมาออกข่าวแทนคุณป๊อกนะคะบอกว่าเอ๊ะจะแต่งงานกันแล้วถึงขั้นเจ้าบ่าวอ่าเราเรียกว่าเจ้าบ่าวเลยนะเขาบอกว่าจะไปสู่ขอเลยมีการทำเรื่องแล้วคุณป๊อกออกมาพูดเลยไม่จริงไม่มีอะไรจริงเลยค่ะตอนนี้ป๊อกอยู่ในช่วงที่เรียกว่าดูแลคุณแม่เขาเป็นโรคนี้นะคุณแม่เขาเป็นโรค
ฮะ ครับ อืม
ataxia หรือโรคสมองน้อยฝ่อน่าสงสารมากถึงขั้นไม่สามารถทำอะไรได้ตอนนี้นอกจากจะเป็นพรีเซนเตอร์หาเงินจากการเป็นครูสอนโยคะแล้วนะคะก็เรียกว่ามาดูแลแม่อย่างเต็มตัวกันเลยทีเดียว
อ๋อเหรอ ครับ โอ้โห attack for นะฮะ
attack ataxia นั่นมาสมองฝ่อ
ataxia
อย่ามา attack ฟอ
เดี๋ยวมารวมกัน attack for
อ่ะก็เรียกว่าขอให้เรื่องความรักนะความรักก็ดีขอให้คุณแม่หายไวๆด้วยนั่นเองนะคะ
ก็ขอให้แม่หายไวๆครับผม แล้วพี่หมอเองก็นะฮะเร่งฟิตปังด้วยครับ
ทำไมอ่ะคุณหมอเขาดูไม่ฟิตเหรอพี่
เพราะว่า สมัยหนุ่มนี่เขาเที่ยว
อ๋อ
เที่ยวแบบใช้ร่างกายแล้วตอนนี้เขาก็พร้อมที่จะแต่งงานแล้ว
อ๋อ แต่พี่สังเกตไหมว่าคุณหมอดูตัวเล็กกว่าคุณป๊อกเยอะอะนิดนึง
ป๊อปป๊อปป๊อป
ป๊อก
ป๊อป
หนูงงเอาเอาคุณเอาคุณป๊อปเนี่ยไปบอกกับพี่ต๊อก
คุณหมอไม่เล็ก ใหญ่ ใหญ่กว่า
อ๋อเหรอ
แต่ด้วยที่ป๊อปเนี่ยเขายืดหยุ่นบ่อย
อ๋อคือกล้ามเนื้อมันก็เลย
ก็เลยดูเหมือนจะแบบตัวใหญ่
เพราะฉะนั้นคุณหมอต้องควรจะไปเรียนโยคะกับคุณป๊อปบ้างนะคะ
อย่างผู้หญิงผู้ชายเวลายืนคู่กันเห็นไหมผู้หญิงถ้าสูงถ้าผู้ชายจะดูสูงกว่า
ค่ะ อ๋อใช่ใช่ใช่
จะดูสูงกว่าเพราะว่าส้นเท้าสูงด้วย
อืม แต่เป็นหนูหนูไม่ปลื้มนะถ้าผู้ชายดูตัวเล็กกว่ามันดูแบบจะปกป้องเราไม่ได้ถ้าลูกกระสุนมามันเฉี่ยวผ่านพื้ผู้ชายผอมกว่ามันก็โดนเราสิคุณพี่
แต่ถ้าสูงแล้วอ่อนไหวอ่ะ
อ๋อ
อ่อนตลอดเวลา
อ๋ออ้าว
ไม่เหมือนสั้นแล้วตั้งตรงให้แข็งตึงอย่างนี้เขาก็น่าสนใจเหมือนกันนะฮะ
อันนี้เราเราพูดถึงเรื่องของสัดส่วน
สัดส่วนแล้วก็ร่างกายนะครับผม
ร่างกาย ใช่กันเลยทีเดียวนะคะอ่ะรักคุณป๊อปเชียร์คุณป๊อปขอให้คุณแม่หายไวๆนะคะปิ่นเกล้ากับพี่ต๊อกซอนพกุสุภกรนะคะก็จะให้กำลังใจอยู่ตลอดเวลาอืม
ครับผม พร้อม ให้กำลังใจเพื่อนสาวครับคนนี้นะฮะเป็นเพื่อนสนิทนะฮะ
เพื่อนสาว พี่เป็นเพื่อนสาวเขาหรือไง
ก็เวลาอยู่กับเขาพี่ก็ป๊อปเป็นไงบ้างตัวเองก็ต้องคบไปเพราะว่าเดี๋ยว
ไอ้อะ เออ
<laughs> พี่หมอเข้าใจผิด
อ๋อ
จริงๆแล้วธรรมดาเอาละครับพักได้สักครู่
อ่ะ ถูกต้องแล้วก็ช่วงหน้ามาต่อกับคลิปขอบอกว่าเป็นสาวนะคะที่มีเรื่องราวกับหนุ่มเขาเรียกว่าหนุ่มเจ้าพ่อลงอ่างเอ
โอ้โหเอาอีกแล้ว
อถูกต้องจะเป็นยังไงติดตามช่วงหน้ากับรายการ Paparazzi On ที
ทีวี
วี by Gossip Star ค่ะ
อ่างจะแตก
เฮ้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 เราคงไม่ต้องสวัสดีแล้วมั้งคะ
อ้าว โอ้โหไม่ต้องแล้วครับกลับมาครับในช่วงที่สองของเรานะครับ
จบ สามดีไหม
ดีเหมือนกัน ดีเหมือนกันฮะ
ถูกต้องช่วงที่สาม
สำหรับช่วงที่สามของเรานี้เป็นช่วงของคลิปเด็ดของซุปตาเหมือนเดิมนะครับ
อืม แน่นอนค่ะ
สำหรับคลิปนี้ เป็นคลิปของบุคคลที่ไม่ค่อยตกเท่าไหร่ใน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 ฤดูนี้
ถูกต้อง
ก็ก็เกือบจะตกอยู่
ฝนเนาะมันจะตกไม่ได้เพราะว่ามันร้อนเปรี้ยงป้างเหลือเกินบางครั้งมันก็ร้อนจนเกินไปแล้วก็ฝนตกลงมาและซึ่งสาวคนนี้ค่ะก็ไม่ตกอยู่ดีหลังจากที่เรียกว่าความรักตกมาหนึ่งครั้งแต่ก็มีฝรั่งแมดโรมารองรับอยู่เอ
ครับผม รูปร่างหน้าตานี่เหมือนกับเจมส์บอนด์ศูนย์ศูนย์เจ็ดเลยทีเดียว
อ โอ้จริงหน้าตาดีมากนะจ๊ะขอยอมรับเลยคุณผู้ชมค่ะ
เตรียมกล้องเลยครับ ไปดูคลิปเลยไหม
โอ้จริง สุดยอด
<laughs>
ไปดูเลยค่ะ นั่นไง
โอ้โห
เขาไปดู movie กันนะ
ครับผม การเป็นนักแสดงที่ดีก็ต้องดูหนังบ่อย
ถูกค่ะ เพราะจะได้ได้ออกสื่อ
ๆครับ
จรอดจรอด โอเจมบอลของเราเริ่มตัวเติบขึ้นนะคะ ดูเติบโตนะคะ
เขาสนใจ ใช่
ตัวเติบ
อาหารไทยมาก
อ๋อ
ตอนนี้รอฝนอยู่ครับ
เออใจเย็นๆนะคะ
ไอ้นี่ดูมือดูมือ
เราเราไม่ต้องการอยากจะรู้ว่านาฬิกาของ Paparazzi ของเรามันยี่ห้ออะไรนะ เราต้องการอยากจะดูคุณฝนกุลนัทนะคะ อดีตของเจ้าพ่อลงอ่างอย่างคุณสเตฟาน
โอ้โห
ฝรั่งก็ซอยใหญ่ไม่สนใจน้องฝนใดๆทั้งสิ้น
อือหือ นี่ <coughs> คบหากันก็สักพักนึงแล้วใช่ไหมคู่นี้
สองปีแล้วค่ะสองปี
สองปีแล้วนะฮะ
สองปีแล้วก็ถือว่าใช้ได้นะ
ทั้งคู่นี่กำลังจะเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาเปิดไฟเลี้ยวยัง
ไม่ฮะเลี้ยวซ้าย
อ๋อเลี้ยว
เลี้ยวซ้ายครับผม
<laughs> เราก็ไปด้วยกันนะ
หลังจาก ของคลิปคือก่อนเข้าดูภาพยนตร์กับหลังดูภาพยนตร์นะฮะ
ใช่ ค่ะ ใช่
ผมว่าเขาก็พร้อมแล้วล่ะแล้วก็ดูน่ารักดี่
ใช
ดีว่า
นะคะก็เรียกว่าดูน่ารักแบบว่าดูกุ๊กกิ๊กกันตลอดเวลาแม้กระทั่งคบกันมาสองปีแล้วแต่ว่าเวลานักข่าวไปสัมภาษณ์คุณฝนพูดอย่างนี้ตลอดเวลาว่าพี่คะขอเวลาฝนอีกหนึ่งปีได้ไหมคะเพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าฝ่ายชายเนี่ยรักเราจริงขนาดคบกับอีกคนหนึ่งมาสิบกว่าปียังไม่ได้แต่งเลยพี่อะไรมันก็ไม่แน่นอนแต่ว่าคนนี้เขาคิดว่าใช่แล้วแหละแต่ขออีกปีเดียวนึงได้ไหมก็ขอให้การพิสูจน์ระหว่างหนึ่งปีของเขาเนี่ยออกมาเป็นผลสำเร็จแล้วขอให้รักกันแล้วก็แต่งงานกันนะจ๊ะ
น่ารักคู่นี้ ยังไม่ได้แต่งเลย โอ้โห
อืม
แต่มันเป็นหนึ่งสิ่งหนึ่งที่น่าแปลกอยู่เหมือนกันว่า
ค่ะ ไงคะ
คือขึ้นเครื่องเครื่องบินเนี่ยจากเมืองไทยเนี่ยไปไปไปต่างจังหวัด
เออ
นึกว่าไปต่างประเทศ โอ้โหตอนนี้บรรดาของ นักรักคอเคซอย
อ๋อยะ
นะฮะ
ก็ open air
ก็มาเมืองไทยกันเยอะเลยทีเดียว
โอ้ตายจริงๆ
ก็เขาช่วยกันถนอมสาวไทยของเราเดี๋ยวหมด
ถูกต้องค่ะเขาเรียกว่าอย่าเพิ่งไปทำการขาดดุลเด็ดขาดนะคะเราต้องรับดุลเข้ามานะคะชำแหละดุลแล้วว่าคุ้มไม่คุ้มก็เขี่ยทิ้งไปนะคะเพราะตอนนี้สาวไทยของเราเริ่มมีปริมาณเยอะนะคะสาวไทยก็ต้องเช็คก่อนว่าเอ๊ะ
<laughs> เดี๋ยวทิ้งไป ครับ ต้องเช็คก่อน
เอ๊ะ
เอ๊ะมันยังไงเนี่ย
มันมันยังงงงหรือเปล่ายัง
ทำตัวดีไหมบางที
ยังมีปีชวาอยู่ไหม
หลอกก็มีนะ
ถูก
หลอกก็มี
ไม่ดีไม่ดีนะคะ
มีที่ประเทศหนึ่งเนี่ยส่งส่งกลับมาเพียบเลย
ถูกต้อง เลือกผู้หญิงหน้าตาเหมือนกระเทยจะดีกว่านะคะเพราะว่าแน่นอนค่ะว่าเป็นผู้หญิงแท้
โดนหลอก ใช่ เป็นผู้หญิงเมืองสยามนี่เขาบอกผู้หญิงเป็นใหญ่นะ
ดีใจ ถูกค่ะ
เพราะฉะนั้นนะเราต้องให้ผู้หญิงให้เกียรติผู้หญิงคลิปต่อไปนี่เป็นคลิปของใคร
แน่นอน เอาเป็นคลิปของผู้หญิงเหมือนกันถือว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เราควรให้เกียรตินางมากๆนางวางตัวดีนะคะ
โอ้โหแน่นอนครับคนนี้
แน่นอนพี่เอมี่ของเรานั่นเองนะคะแล้วก็ผู้ชายคนล่าสุดที่เป็นทั้งไฮโซ บ้านมีตังรวยแหละถึงขั้น
ผู้หญิงเห็นแล้วต้องร้องโอ้โจ
โอ้โจทำไมคะ
โอ้โหไฮโซไง
โอ้ยอ
โอ้โจ
นั่นแหละแต่คราวนี้นางไปออกอีเวนต์
บิ๊กโจไปออกอีเวนต์ด้วย
แล้วผู้ชายก็ตามมาด้วยเออจะเป็นยังไงสวีทกันขนาดไหนไปส่งกันเลย
ครับ ไปดูเลยครับ
เห็นไหม หน้าตีตาไม่ไผ่บาทกันเลยทีเดียวเอ้ย
อืมดูสภาพนะ
คุยกัน กระนุงกระหนิงแต่ว่าตัว
นี่
ตัวเล็กกว่าพี่มี่
สามจังหวัดยังขึ้นมาถ่ายภาพ
<laughs>
พอดีมีงานที่ที่ที่ห้างแห่งนั้นพอดีนะฮะ
ค่ะ พี่มี่แบกอะไรแดงๆอ๋อไม่ใช่เป็นเอาผ้าบังผมของสาวคนหนึ่งที่มาขอถ่ายรูปนะคะ
ภาพของผม สำหรับคนนี้นี่คบหากันก็สักพักหนึ่งเหมือนกัน
สักพักหนึ่งแล้วแต่ว่ายังไม่เคยออกข่าวยังไม่เคยประกาศเป็นเรื่องเป็นราวแต่ว่าทาง
นะครับ
Paparazzi ของเราพี่ต๊อกขา
อืม
สังเกตตลอดเลยว่านางเนี่ยมาด้วยกัน นั่นไงปาปารัสซี่ของ
เมื่อเจอเป้าหมายเมื่อเห็นเป้าหมาย
อ๋อนี่นี่นี่พี่
หรือลืมถ่าย
มีการมานวดช่วยเอมมี่จำสคริปต์อะไรมี่จำไม่ได
อืม้
เออนั่นแหละค่ะ
ห้อยลงแจ็คเอฟสปาเดี๋ยวนี้นี่มี หลายรูปแบบใช่ไหม
ค่ะ เออ
เอ๊ะเรื่องสมมติเอมี่เนี่ยทำไมสงสัยน่าจะไปเล่น หนังต่างประเทศแน่เลย
เออจริงก็น่าก็ให้นะพี่
เพราะหน้าเขาเนี่ยมีความเป็นไทยมากเลย
ว่าพี่เอมมี่เนี่ยเขาเคยเรียนอยู่ที่อังกฤษมา
ครับ
สรุปแล้วกันคุณผู้ชมค่ะตอนนี้เขาเรียกว่าความรักเนี่ยเขาเริ่มเขาเรียกว่าผลิบาน
ถ้าเป็นมะม่วงก็กำลังบ่ม
ถูกต้องสุกงอมได้ที่
บ่มกำลังให้เหลืองฟูเต็มที่
อ๋อเยอะต้องต้อง
รสชาตินี่หวานลื่น
ต้องเอาพลาสติกมาคุมกันแมงเจาะใช่ไหมคะพี่
ไม่ต้องพลาสติก
อ๋อไม่ทำไมอ่ะ
เขาเรียกถุงคาร์บอน <laughs> ถุงคาร์บอน
ก็ดูเหมือนเป็นสาวปลูกปลูกต้นไม้
เอาเอามาคลุมเพื่อที่ให้ผิวหนังสวย
อ่ะ ค่ะ อ่ะ
แล้วก็ส่งไปญี่ปุ่นเลยเมืองไทยใบละยี่สิบ
แน่นอน เออ
ส่งไปญี่ปุ่นนี่โอ้โหห้าหกสิบเท่าห้าหกเท่าห้าหกเท่า
นั่นแหละก็เหมือนความรักของพี่มี่ของเราไง
ครับผม
ไม่ส่งไปเมืองนอกเพราะกลัวขาดดุลก็อยู่ในที่นี่บ่มให้มันสุกงอมก่อนรักกันเมื่อไหร่ก็อย่าลืมประกาศให้เรารู้แล้วกันนะคะให้เรามาเป็นที่แรกแล้วกันนะ ใช่ปะ
ให้สมให้ให้เขาเรียกว่าให้ให้หวาน
ถูกต้อง
และนุ่มนวลเหมือนทุเรียนที่ฮาร์ลอต ลูกละหกหมื่นมั้ง
ที่แฮร์รอดห้างที่อังกฤษเหรอ
ใช่
แฮร์รอดเอาทุเรียนไปขายด้วยเหรอ
ทุเรียนแพง มามีดิ
จริงเหรอเดี๋ยวเพราะว่าพฤษภานี้
แม้เอตตันจอห์น
จริงเหรอ
ฟิลคอลลินศิลปินอังกฤษที่ติดทุเรียนกันเป็นแถบ
ฟาดเรียบเลย
ฟาดเรียบเลย
หายใจออกมาเป็นดูเรียนมอนทองอย่างนี้กันเลยทีเดียวใช่ไหม
ทุเรียน แล้วร่างแล้วอวัยวะที่แข็งแรงของมนุษย์นี่คืออะไรรู้ไหม
ลิ้น
ที่สุดใช่ลิ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยพิสูจน์ตัวเองก็คือเลียทุเรียนให้เรียบให้ได้
เลียเปลือกใช่ไหมพี่
เลียเปลือกมาให้เรียบ
ชอบตรงเนี้ยเออพี่เคยลองมาหรือยัง
เคยแล้ว
คือของหนูอาจจะแข็งแรงไม่พอของพี่ดูท่าจะแข็งแรงเป็นไงบ้าง
เคยแล้ว ต้องใช้โบหิมะโหเลือดเต็มเลย คลิปที่ที่คลิปต่อไปครับผม
คลิปสุดท้ายเป็นคลิปพี่สาวหนูหน้าตาเหมือนกันอย่างกับฝาแฝด
โอ้โหระหว่างชมพู่กับมะเหมี่ยว
หนูน่ารักเอ้ยตรงเนี้ยคือความเหมือนกันมันอยู่ตรงที่สาวเก่งทำงาน Lucky in Game แล้วก็ Lucky in Love ล่าสุดค่ะความรักของเขาเขาเรียกว่าสุกงอม
ฮะ
ร่วมมือกันทำเต้าหู้ทรงเครื่อง
โอ้โห
ภายใต้แบรนด์ที่ชื่อว่า Daughter Brand หรือว่าแบรนด์ลูกสาวนั่นเอง
ธุรกิจนี่ไม่ใช่เล็กๆนะเป็นขนาดยักษ์ฮะ
ร้อยกว่าล้าน ร้อยกว่าล้านค่ะคือ
เราเคยคิดว่าจะทำน้ำเต้าน้ำเต้าหู้เหมือนกัน
พี่ลงทุนกับหนูหนูออกสองแสน
แต่เราจะทำน้ำสองเต้า
เฮ้ยยะพี่ต้องตั้งชื่อมันคำว่าสองเต้าเขย่าโลกอันนึงเต้าหวยอันนึงเต้าหู้โอเคปะ
อ่า อ่า ใช่ สองเต้าเขย่าโลก
ถูกต้องค่ะอย่าลืม ติดตามของเรา
and your life long long time ด้วย
ถูกต้องค่ะ
เพราะว่าเราจะใช้เต้าหวยเต้าหู้มาผสมกัน
โอ้แน่นอน
ยังไม่มีใครคิด
แต่ของเราจะสู้ถึงชมพู่ได้เปล่า
แต่หลังจากออกรายการเราไปนี่มีคนไปคิดละ
เออแรงอ่ะห้ามทำตามนะก็เราจดลิขสิทธิ์ออกจากรายการเราจะจดลิขสิทธิ์เลยเออเอาเป็นว่าไปดูคลิปกันเลยดีกว่าจะเป็นยังไง
โอ้โหนี่ไม่เคยเห็นคลิปชมพู่มาก่อนเลยนะ
สมมติแต่งตัวเบามากเหมือนออกมาจากบ้านตื่นมาแล้วเป็นชุดนี้
เขาเหมือนตุ๊กตา
ตุ๊กตา
สำหรับน้องชมพู่นะฮะ
บราย นั่นคนข้างหน้าก็คือสามีว่าที่
อ๋อ
คุณโน้ตเอ้ยคุณน็อต
สามี in the future
ยับ คุณน็อตผอมลงเนาะ
คนน็อตผอมลงนะผอมลงไหม
ใช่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 ดูแบบดูมีราศีเหมาะกับการเป็น คู่เลิฟของซุปตาที่เรียกว่าตอนนี้มีชื่อเสียงมากที่สุดแล้วเขา be nice เห็นป้าคุยกับคนข้างๆแฟนคลับตลอดเวลา
อืม
ชมพู่เขาไม่มีส่วนเกินเนาะ
คุณน็อตเนี่ยมีพี่น้องใช่ไหม
น็อตโน้ตโน้ตแฟนเก่าอ้ามอืม
เออคุณน็อต อืม ตอนนี้ยังอยู่
ไม่ไปละ
ไปต่างประเทศเหรอ
อ่ะ <laughs> ไปคนละทางกับอ้ามเบาๆค่ะ
ไปคนละทางใช่ไหม
ไอ้นัดเจอเอมมี่
อ้าว เฉี่ยวไปเมื่อกี้
อุ๊ย Paparazzi เราก็ขยันเนาะเอมมี่ก็ใส่ชุดเดิมเมื่อกี้ก็แค่วันเดียวกันเบาๆ
น่าจะงานอ๋อที่เดียวกัน
เอ้ามันนัดเจอกวนว่ะ เอ
อันนี้ก็นั่งรีแลกซ์นะครับบางทีไปเจอไปเจอไปเดินอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีร้านสักร้านหนึ่ง
อ อ๋อ ก็ต้อง
ที่นั่งสบาย
อ๋อก็ต้องเอาเพื่อนชายนะคะโอ้นั่นไงพี่เอมมี่อยู่ข้างหลังเมื่อกี้เขาหมายว่าเขาไปงานเดียวกันมา
ๆอ้าว อ๋อ นั่นไหนครับ
นั่นเองนะคะเรียกว่าตอนนี้ Lucky in Game แล้วก็ Lucky in Love ที่สุดหลังจากละครเรื่องดอกส้มสีทอง
กินเลิฟด้วย แรงเงา ด้วยใช่ไหม
<laughs> แรงเงาเจนนี่
ฮะนั่นใครนะ
เจนนี่
อ๋อเหรอครับผม เรื่องอะไรแน่
เรื่องดอกส้มสีทองนะคะ
<laughs> ดอกส้มสีทองครับ
ถูกต้องค่ะพี่น้อง
ทำไมยังไม่ดู เมื่อกี้สะกิดให้คนดูรู้ว่า
เออ
ดูดูรู้จริงหรือเปล่าตั้งใจฟังหรือเปล่า
ตั้งใจฟังเราอยู่หรือเปล่า แน่นอนแน่นอนนะคะ
และไอ้นี่มันยังไง
อ่ะสรุปคุณชมพู่ Lucky in Game แล้วก็ Lucky in Love นะคะแล้วก็ตอนนี้กับธุรกิจที่ลงทุนเนี่ยเขาเรียกว่าแหวกแนวกับดาราหลายๆคนที่ทำบางคนเสื้อผ้าความสวยความงาม
ฮะ
cosmetic แต่ว่า
อันนี้อาหาร
อาหารแล้วซึ่ง
แล้วจะบอกให้ว่าตรงด้วย
ตรงโจทย์กับปัจจุบันตอนนี้คนดูแลสุขภาพมากๆราคาไม่แพง
เพื่อสุขภาพใช่ ครับผม
แล้วมากกว่านี้สิ่งที่เขาทำอยู่คือลงนะคะเขาเรียกว่าห้างหลายๆห้างไม่ว่าห้างเล็กห้างใหญ่ตอบโจทย์ได้คนทุกเพศทุกวัยคุณชมพู่คะปิ่นเกล้าขอเป็นหุ้นส่วนค่ะ
โอ้โห เขาต้อนรับอย่างดี
ต้อนรับอย่างดีมากเลยนะคะโดยการถีบออกมาอย่างแรงค่ะ
มิส ทีมาอย่างไรเอาละครับรายการของเราก็แหมเวลาหมดหมดเวลาซะแล้ว
ถูกต้อง
เวลามันทั้งสั้นซะจริงๆเลย
แน่นอนเพราะว่าข่าวของเรามันแซ่บแล้วมันก็มันแล้วก็มากกว่านั้นพิธีกรสองคนนี้เข้าไข่กับปีกับคุยคุยเรื่องเดียวกันตลอด
ใช่
อ่ะนี่ตรงนี้นะคะอะไรว่าวันนี้
เหมือน เหมือนเหมือนอะไรดี
<laughs> กิ่งทองอีกปีหยกค่ะนี่นะคะ สุดยอดป่ะพี่
เอาละครับตอนนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับช่วยกันดูแลสุขภาพ
ถูกต้อง
แล้วดูคุณดูแล้ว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 เอาติด ไอ แอด มาใช่ไหมเวลาไปนงไปนวดนะฮะ
ค่ะ
ต้องระระวังด้วยนวดทงนวดเท้าหรือเส้นต่างๆนี่ถ้าไม่ถูกต้องแล้วก็เสร็จเลยไม่ว่าจะแข็งแรงแค่ไหนนะครับ
ค่ะ โอ้โหสุดยอดเพราะฉะนั้นวันนี้ปิ่นเกล้าแล้วก็พี่ตอสุภกรพี่ตองสุภกรลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
พบกันใหม่ครับ